สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะวันนี้เรามาเจอกันที่สถานีรถไฟบ้านหมอ สำหรับสถานีรถไฟแห่งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานีนะที่มีบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบรรยากาศที่สถานีรถไฟบ้านหมอแห่งนี้แล้วก็พร้อมกับสิ่งที่น่าสนใจในบริเวณสถานีแห่งนี้กันนะ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูในสถานีกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณสถานีนะสำหรับสถานีรถไฟบ้านหมอเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหมออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ก็เป็นสถานีรถไฟนะที่อยู่ในเส้นทางรถไฟสายเหนือ นี่ทางด้านหน้าของเรานี่ก็คือตัวอาคารสถานีนะครับผม สำหรับสถานีบ้านหมอเนี่ยก็จะตั้งอยู่ระหว่างสถานีรถไฟท่าเรือนะแล้วก็สถานีรถไฟหนองโดนเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ทางนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านทิศเหนือก็อาจจะไปสถานีหนองโดนเป็นสถานีถัดไปนะแล้วก็ขึ้นไปเหนือจนถึงปลายทางที่เชียงใหม่ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นทิศใต้ของสถานีนะครับผม ไปทางด้านทิศใต้เนี่ยสถานีถัดไปก็คือสถานีท่าเรือนะ แล้วก็ลงไปกรุงเทพ ทางด้านนี้ก็เป็นตัวอาคารสถานีเดี๋ยวเราไปชมสถานีกันนะครับ สำหรับทางนี้นะก็เป็นในส่วนของตัวอาคารสถานีรถไฟบ้านหมอนะสังเกตได้ว่าตัวอาคารสถานีเนี่ยก็จะมีการประดับไปด้วยสวนหย่อมเล็กๆก็อาจจะนำต้นไม้มาประดับแล้วก็มีมุมน้ำตกเล็กๆก็ดูสวยงามนะบรรยากาศร่มรื่นดี นอกจากนั้นนะบริเวณด้านหน้านี่ก็มีเก้าอี้ที่ทำจากไม้หมอนเก่านะ ก็เป็นการเอาพวกไม้หมอนเก่าๆของรางรถไฟเนี่ยมาทำเป็นเก้าอี้ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยดูคลาสสิกนะ มองไปมองมาก็ดูสบายตานะครับผม ส่วนทางด้านนี้นะมีตาชั่งนะครับผมแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นห้องขายตั๋ว มีตารางรถไฟบอกแล้วก็มี ที่นั่งให้รอนั่งนะ ก็พามาดูตารางรถไฟนะที่สถานีรถไฟบ้านหมอในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถไฟเที่ยวขึ้นก็คือรถไฟที่ขึ้นเหนือนะ ก็เป็นเผื่อใครต้องการเป็นข้อมูลในการเดินทางนะครับผม ที่จะเดินทางมาที่นี่ก็ดูกันได้นะ แต่บางขบวนเนี่ยก็ยังงดเดินอยู่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผม ก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตารางในส่วนของรถเที่ยวล่องนะก็คือรถที่วิ่งจากเหนือกลับกรุงเทพนะครับผม ก็พามาดูกันเนาะ เราก็มาดูกันในส่วนของชานชาลาแล้วก็บริเวณย่านสถานีนะสำหรับสถานีรถไฟบ้านหมอเนี่ยก็มีย่านสถานีที่กว้างพอสมควรนะ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็มีจำนวนรางทั้งหมดเนี่ย5รางด้วยกันนะนี่นะครับผม5ชานชาลาเนาะ ในส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็เป็นชานชาลาที่2ทางฝั่งนู้นเป็นชานชาลาที่1นี่นะแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ก็ถือได้ว่าเป็นสถานีที่ ก็กว้างใช้ได้นะบรรยากาศดีด้วยลมเย็นๆ มีต้นไม้บรรยากาศล้อมรอบสถานีนะ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับนี่นะมีเป็นสะพานลอยนะข้ามย่านสถานี ก็ใครมานะอยากถ่ายรูปรถไฟอยากถ่ายบรรยากาศสถานีเนี่ยก็ขึ้นไปถ่ายบนสะพานลอยได้ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยขึ้นไปด้วยเนาะ สำหรับตอนนี้ก็พาขึ้นมาอยู่บนสะพานลอยนะที่สถานีรถไฟบ้านหมอมาชมบรรยากาศมุมสูงๆกันนะ ย่านสถานีนี้ก็กว้างนะครับผม นี่ก็ตัวอาคารสถานีนะมีหลังคาสีแดงพร้อมกับตรงนี้ก็บริเวณชานชาลาที่รอรถไฟนะ นี่วันนี้เมฆสวยนะครับผมเห็นเป็นปุยเลย บรรยากาศโดยรอบๆสถานีเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นชุมชนนะแล้วก็ที่มีความคลาสสิกเนี่ยก็คือชุมชนที่มีลักษณะเป็นบ้านไม้เก่าๆ ซึ่งความตั้งใจของผมในวันนี้เนี่ยที่ผมมาถ่ายสถานีบ้านหมอนะอีกใจหนึ่งเนี่ยก็คืออยากจะมาถ่ายบรรยากาศพวกบ้านไม้บริเวณรอบๆสถานีด้วยนะ ก็เดี๋ยวหันมุมกล้องมาทางนี้นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบสถานีนะ นี่เราก็จะเห็นเป็นพวกบ้านไม้ต่างๆ ที่อยู่รอบๆสถานี บางบ้านเนี่ยก็ได้มีการดัดแปลงนะเป็นไม้ฝาเชอร่าหรือบางบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นปูนแล้วแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นไม้อยู่ก็เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่นะครับ ก็ดูคลาสสิกดีนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็หาดูได้ยาก ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเจอแต่พวกบ้านคอนกรีตหรือว่าพวกตึก ส่วนทางด้านขึ้นไปทางด้านทิศเหนือนะเรามองไปไกลๆเนี่ยเราก็จะเห็นภูเขาสวยงามนะ ทางด้านหลังของอาคารสถานีก็มีพวกบ้านไม้เหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจมีปล่องอะไรด้วย โอเคนะ ก็มีชุมชนอยู่รอบๆสถานีเลย อันนี้ชุมชนหลังสถานีรถไฟนะ เดี๋ยวเราก็จะพาลงไปชมกันนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็กลับลงมาอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะก็มาดูบรรยากาศรอบๆสถานีที่ผมบอกว่าเป็นพวกชุมชนบ้านไม้ต่างๆนี่นะ สำหรับพวกบ้านไม้เนี่ยก็จะเป็นพวกร้านขายของร้านขายขนม แล้วก็มีพวกอาหารต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครมาสถานีรถไฟบ้านหมอเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอดตายนะ <laughs> คลาสสิกมากนะผมชอบมากเลยเนี่ยบ้านไม้เก่าๆแล้วก็หลังคาเนี่ยก็เป็นสังกะสี ดูคลาสสิกนะ ก็เดี๋ยวมันมีรอบสถานีนะเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า สำหรับทางด้านนี้นะก็เป็นทางด้านหลังของตัวอาคารสถานีนะก็จะมีลักษณะเป็นถนนเล็กๆมีต้นไม้สองข้างทางที่ดูร่มรื่นนะครับผม นี่ก็จะมีพวกบ้านไม้อีกแห่งหนึ่งนะที่ผมบอก นี่ดูคลาสสิกมากเลยลักษณะ หน้าต่างเนี่ยก็ยังเป็นหน้าต่างโบราณอยู่เลยนะ นี่คือไม้แท้ๆนะครับผมสมัยดั้งเดิมเลยนะ ก็จะมีพวกร้านขายน้ำร้านขายขนมต่างๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวทางด้านนี้เราก็จะไปดูนะทางด้านใต้ของสถานีกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรถไฟเข้ามาจอดนะเป็นขบวนรถธรรมดาที่209กรุงเทพบ้านตาคลีนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านหมอผู้โดยสารจะลงที่บ้านหมอก็จะลงจากบนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำเรียนครบถ้วนถูกต้องนะครับ ขบวนรถจะเทียบชานชาลาทางที่2เป็นรถธรรมดาเที่ยวขึ้น รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีบ้านตาคลี ออกจากสถานีบ้านหมอไปแล้วส่งผู้โดยสารสถานีหนองโดนที่บ้านกลับเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีบ้านหมอในนามของการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน ใช้บริการของการรถไฟ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
สำหรับขบวน209นะ ก็เป็นรถดีเซลราง มีจำนวน4ตู้นะ ขบวนนี้นะเมื่อออกจากสถานีบ้านหมอไปแล้วก็จะจอดที่สถานีหนองโดนนะครับเป็นสถานีต่อไป ตอนนี้ก็มายืนอยู่บริเวณทางด้านทิศใต้ของสถานีนะก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะชมบรรยากาศที่สถานีแห่งนี้กันนะครับแต่ทางด้านหน้าของเรานะที่เป็นหลังคาสีแดงๆเนี่ยก็เป็นไปรษณีย์บ้านหมอนะครับผม นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นป้ายสถานีนะบ้านหมอ ทางด้านนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นพวกสถานีดับเพลิงนะเพราะว่ามีรถดับเพลิงจอดอยู่ เทศบาลตำบลบ้านหมอ ชมบรรยากาศนะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจทางด้านทิศใต้ของเราเนี่ยก็คือตรงหน้าเรานี้นะ ในชานชาลาที่1อาจจะมีพวกรถปูนสมัยเก่าๆแล้วก็พวกน่าจะเป็นพวกบตค รุ่น Just Max หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นถังสีเงินแล้วก็ มีหัวโตๆอยู่ด้านบนนะ นี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจที่สถานีรถไฟบ้านหมอนะเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันนะครับ นี่ครับก็พามาชมพวก รถปูนรุ่นเก่าๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเลิกใช้ไปปีไหนนะ ด้านข้างตัวรถนะมีเขียนภาษาไทยนะว่าปูนซีเมนต์นะครับผม เดี๋ยวไปดูชัดๆกันดีกว่า ทางด้านบนเนี่ยด้านบนตัวรถนะ มีลักษณะเป็นเหมือนท่อเล็กๆผมอาจจะไม่มีข้อมูลทางด้านรายละเอียดนะเกี่ยวกับรถพวกนี้แต่ก็พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนั่งรถผ่านมาแล้วแล้วก็มีโอกาสได้เห็น แต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้ลงมาชมนะ วันนี้จ่าบอลเนี่ยก็เลยจะถือโอกาสนะพามาสำรวจนะ บรรยากาศ รถปูนนะสมัยเก่าๆ ลักษณะเนี่ยลักษณะตัวรถมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผมนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถบรรทุกปูนเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นถังกลมๆนะที่ พวกเราคนรถไฟเนี่ยจะเรียกเล่นๆว่าแคปซูลนะ นี่นะครับก็ มีช่องนะทางด้านข้าง นี่มันเขียนไม่ชัดเนี่ยผม เดาว่าน่าจะเขียนว่าอะไรปูนซีเมนต์ผงหรือเปล่านะ ใครมีข้อมูลนะก็มาคอมเมนต์บอกได้นะ จะได้เป็นการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะครับผม ลักษณะตัวถังเนี่ยดูเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็คลาสสิกมากเลย ทางด้านใต้นะ พาไปดูใกล้ๆหน่อย ด้านใต้เหมือนมันจะมีพวกที่ปล่อยปูนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะเป็นเหมือนท่อลงมาตรงด้านกลางรถนะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นล้อ ก็ มีจอดอยู่ประมาณ3คันนะรถปูน นี่นะครับ คิดว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะ ตัดบัญชีไปหมดแล้วเนาะ นี่สภาพ มาดูนะอันนี้เป็นป้ายนะครับผม รฟท.นะครับรถไฟไทยอันนี้ เขียนว่าบสท.นะครับผม น่าจะเป็นอะไรรถบรรทุกปูนซีเมนต์ นะครับผม มีหมายเลขบอกนะ31088แล้วก็สร้างที่โรงงานมักกะสันนี่นะสร้างที่โรงงานมักกะสัน อันนี้น่าจะเป็นปีที่สร้างนะ2518โอ้ รุ่นพ่อผมยังเด็กๆอยู่เลยนะ <laughs> ผมเกิดไม่ทันนะครับผม ใครเกิดทันก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะ คันนี้นะมีเขียนด้านข้างตัวรถชัดเจนนะบสท.ตัวอังกฤษเนี่ย BCS นะ นี่คันนี้ก็ยังดูสวยงามนะ ก็พาเดินดูรอบๆช่วงนี้ยังไม่มีรถไฟมานะก็เดินดูได้นะ ยังไงก็ใครมาดูก็คอยมองซ้ายมองขวานะครับผม ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น นี่ก็มีห้ามคลายนะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็น วงกลมพวงมาลัยเล็กๆรฟท.เราถือโอกาสนะมาที่สถานีบ้านหมอแล้วก็มาสำรวจรถปูนด้วยนะจะได้คุ้มค่าแก่การมา อันนี้ด้านบนนะ หมายเลขอะไรนะ069นะ069ทางด้านนี้ก็ขอบพ่วงนะครับผม นี่นะ ก็ชิ้นส่วนกระจัดกระจายหมดแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะรถปูนบสท31073สวยงามมากนะ ปูนซีเมนต์ผง ส่วนทางด้านที่เหลือเนี่ยก็เป็นรถบทคนะ หรือรถโบกี้บรรทุกน้ำมันข้น ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นถัง Just Max นะเพราะว่าดูจากหมายเลขถังแล้วเนี่ย เท่าที่ผมประสบการณ์เท่าที่ผมเคยถ่ายรถน้ำมันนะ นี่ก็หมดไปแล้วนะครับในส่วนของรถปูนจำนวน3คันนะ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีพวกกิ่งไม้ต้นไม้ที่มันขึ้นมาปกคลุมนะครับผม นี่นะ เราก็มาชมกันต่อนะในส่วนของรถโบกี้บรรทุกน้ำมันข้นหรือบทค สำหรับถัง Just Max เนี่ยผมอาจจะเคยถ่ายในคลิปแล้วนะพวกขบวน632อะไรประมาณนี้นะครับผม632 633นะ คือเอกลักษณ์ของถัง Just Max เนี่ยด้านบนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เรียกง่ายๆนะหัวโตนะครับผม <laughs> แต่บางคนอาจจะเรียกอะไรนะบทคไอโม่งนะบทคไอโม่ง แล้วก็อีกเอกลักษณ์หนึ่งนะนี่นะเราก็จะเห็น ล้อเนี่ยขึ้นมาทั้งล้อเลยนะ ล้อกลมๆอีกล้อหนึ่งเนี่ยก็จะเหมือนกับโดนบังอยู่แต่ล้อเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะครับผม ก็มาเดินดูกันนะบรรยากาศ นานๆจะได้เห็นบรรยากาศแบบใกล้ชิดนะ มีต้นไม้ปกคลุมด้วยคลาสสิกมากเลย อันนี้ ตัวหมุนนี่โอ้โห มันดูคลาสสิกดีนะลายโค้งๆ นี่ก็ในส่วนของขอบพ่วงนะ ขึ้นมาก่อน สำหรับบทคนะ มีอยู่ประมาณ 5-6 คันนะครับผมจอดอยู่ ที่ชานชาลาที่ 1 สถานีบ้านหมอ แล้วก็เดินดูนะแล้วก็รู้สึกคันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นพวก รถบรรทุกอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันดีกว่านะครับ นี่ก็บรรยากาศนะชุมชนที่อยู่ ด้านตรงข้ามนะของสถานี ทางด้านนู้นเป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูลนะเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่า นี่มาดูบทคกันต่อนะบทคไอ้โม่ง ปัจจุบันก็ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นพ่วงมาในขบวน634 633อะไรประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจว่าซ่อมอยู่หรือเปล่า ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ สำหรับบทค Just Max เนี่ยเท่าที่ผมเคยดูข้อมูลมานะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะเราได้รับมาจากประเทศอเมริกานะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าลักษณะถังเนี่ยมันก็จะดูเก่า เพราะว่าน่าจะมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกนะครับผม ไม่แน่ใจนะอันนี้ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยนะอันนี้เท่าที่ผมทราบมา นี่นะ คันท้ายที่ผมบอก ด้านหลังมีต้นดอกหางนกยูงนะกำลัง บานสะพรั่งสีแดงสวยงามเต็มต้นเลย นี่นะ มีเขียนไว้นะครับบขสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลักษณะเป็น รถสี่เหลี่ยมนะรถสี่เหลี่ยม มองย้อนกลับไปทางบตคแล้วก็รถปูนนะบสท ก็มาจอดเรียงกันอยู่นะบริเวณชั้นที่1 นี่นะ โอเค มีป้ายอยู่ตรงนี้นะ รฟท.นะครับอันนี้บขส.หมายเลข249เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันหน่อย นี่นะ ก็มีลักษณะที่เก่าแล้วก็สนิมเนี่ย ขึ้นนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นพวกซากรถเก่าๆนะรถน้ำมันรถปูนนะแล้วก็รถบรรทุก ที่อยู่ที่สถานีบ้านหมอแห่งนี้ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆมาชมกันด้วยนะมีหลายคนนะครับผมที่ชอบรถพวกนี้นะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นตำนานเลยนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้นะก็มายืนอยู่บริเวณถนนทางด้านตรงข้ามสถานีนะตรงนี้เนี่ยก็คือสะพานลอยที่ข้ามไปสถานีรถไฟบ้านหมอ จะมีอีกอย่างหนึ่งนะที่น่าสนใจนะครับผมเรามองไปตรงด้านหน้านี้นะเราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเสาปูนโบราณนะก่อสร้างด้วยอิฐนะครับผมเดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้น่าจะเป็นพวกเสาไฟสมัยโบราณเลยนะครับผม ปัจจุบันก็ ดูรู้สึกจะไม่ได้ใช้แล้วนะด้านบนนี้ก็เป็นไม้นะครับผมทางส่วนยอดของเสาเป็นไม้ ส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็ก่อด้วยอิฐสมัยโบราณนะ ก็จะมีเรียงรายนะครับผม ตลอดแนวนะนี่ทางด้านนี้ก็มีแต่ว่า ต้นนี้คุมด้วยต้นไม้นะครับผม <laughs> บรรยากาศ ก็ดูเก่าแก่แล้วก็ดูคลาสสิกนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเสาอะไรนะครับผม นี่ทางนี้ก็จะเป็นพวกบ้านไม้ต่างๆที่เราถ่ายให้ดู สำหรับคลิปการพาชมสถานีรถไฟบ้านหมอในวันนี้นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคงจะเป็นข้อมูลได้บ้างสำหรับผู้ที่ต้องการจะเดินทางนะแล้วก็ เป็นความเพลิดเพลินสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่รับชมนะครับผม บรรยากาศคลาสสิกบริเวณรอบๆสถานีนะบรรยากาศอันกว้างแล้วก็บรรยากาศที่เงียบสงบที่บริเวณสถานีแห่งนี้ รวมถึงสิ่งที่น่าสนใจนะที่เป็นตำนานก็คือรถปูนแล้วก็รถบทคนะครับผมที่จอดอยู่ ทางชานชาลาที่1ก็ได้พาชมเรียบร้อยนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจนะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบรักกันชอบกันนะฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้จากสถานีรถไฟบ้านหมออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี พบกันในคลิปหน้ากับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ